รู้สึกมีกำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องทำงานผ่านไปได้ด้วยดีด้วยแรงของทุกๆคน
ที่ได้เห็นพวกเรามารวมพลังกัน เพื่อที่จะจัดค่าย เตรียมงานจัดค่ายยสให้น้องๆนะงานนี้เป้าหมายสูงสุดคือหลอมรวมพวกเราให้ร่วมทำงานกันนะเพื่อส่งผลต่อน้องๆที่จะมาแทนเราในอนาคตข้างหน้าก็ขอให้การประชุมวันนี้เป็นไปด้วยความสำเร็จบริบูรณ์ในเวลาที่กระชับสั้น นะไม่เยินเยอะขอเปิดการประชุมเท่านี้
ค่ายยุวชนอโศกสัมพันธ์นะคะก็คือค่ายยอด ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ค่ายสร้างความสัมพันธ์ในหมู่กลุ่มของนักเรียนเท่านั้น แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อบวร บ้านวัดและโรงเรียนรวมถึงพี่ๆศิษย์เก่าทุกสถาบันด้วยเช่นกัน โดยมีกฎระเบียบวินัยตัวควบคุมดูแลให้เกิดความเรียบร้อยของค่าย รวมทั้งฝึกให้เด็กเห็นประโยชน์และคุณค่าของการมีระเบียบวินัยร่วมกัน ฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตนกระตือรือร้นและตรงต่อเวลานะคะ
เชิญทำพี่ๆน้องๆศิษย์เก่าทุกท่านครับผมชื่อเกลออานนท์ครับศิษย์เก่ารุ่นที่10ผสมอโศกครับอายุ36ปีครับอยู่จนจบงานครับ
เลกอดิเรกศรีมาครับผม ศิษย์เก่าศีรษะรุ่นหิ่งห้อยหรือรุ่น10เท่าเกอครับผมอายุ37ปีครับ อยู่ได้ถึง
วันที่3
16 เมษายนนู่นแหละครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
ชื่อพี่โก้นะคะ อายุ 24 ปีค่ะกลับนะ <laughs> ก็อยู่ได้จนถึงงานค่ะ
จบศีรษะบลาด อายุน้อยกว่าพี่โก้2 ปีครับ22ครับ
ไม่ต้องกลับ
ค่ะชื่อออยค่ะมาจากศรีมาโศกค่ะเพิ่งลงรถเมื่อกี้เลย <laughs> ก็เลย อาจจะช่วยงานจน จบอาจจะจบค่ะอายุ37ค่ะ
รุ่นเดียวกับอดิเรกกับออยค่ะอายุเท่ากันจากศีรษะ
เชิญเลยค่ะ
ชื่อดาวค่ะรุ่น4บ้านลาด แล้วก็ศีรษะรุ่นที่เท่าไหร่ไม่รู้พึ่งน้อย สองที่ค่ะเป็นเด็กขี้ดื้อ
ชื่อส้มเวียงฟ้านะคะศิษย์เก่าปฐมอโศกค่ะ อยู่ได้ถึงวันที่ 1 เมษายนค่ะ ค่ะ
ชื่อบอยลื่นลมภัยค่ะ เป็นศิษย์เก่าปฐมอโศกรุ่น 5 ค่ะ อายุ 40 แล้วค่ะ
ชื่อกุ้งนะคะศิษย์เก่าปฐมอโศกค่ะ รุ่น 5 รุ่นเดียวกับพี่เกอค่ะ ช่วยได้จนจบงานค่ะ รุ่น 10 รุ่น 10
ชื่อนโมนะครับ เป็นศิษย์เก่าปฐมอโศกครับ
อยู่ช่วยจนจบงานเลย
ครับ เป็นศิษย์เก่าปฐมอโศกรุ่นที่ 25 ครับ อายุ 19 ปีครับ ก็อยู่ช่วยจนจบงานครับ
ชื่อการค่ะศิษย์เก่าบ้านลาดค่ะ แล้วอะไรต่อพี่
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุปีนี้อายุ 27 ปีค่ะ
อยู่ช่วยงาน ค่ายได้ถึงวันไหน
อยู่ช่วยงานได้จนจบงานค่ะ ตั้งใจว่านะ
อายุ 21 ค่ะ เป็นศิษย์เก่าลานาค่ะ อยู่ช่วยจนจบงานค่ะ
ชื่อกล้วยนะคะ เป็นศิษย์เก่าพุทธธรรมสันติโศกนะคะ ก็ตอนนี้ 35 ค่ะ อยู่ช่วยจนจบงานนะคะ อยู่ประจำกองอำนวยการค่ะ
ค่ะ ยิ่งฟ้าใกล้รุ่งนะคะ ก็เป็นศิษย์เก่าสมาชิกภูผาฟ้าน้ำรุ่น 2 ค่ะ อายุก็ 33 ปีค่ะ <laughs> ก็ช่วยจนจบค่ายค่ะ
ชื่อแตงโมครับ จบจาก ศีรษะอโศกครับ ตอนนี้อายุ 26 ปีครับ ช่วยได้จนถึง วันที่ 1 ครับ เพราะวันที่ 2 ผมต้องเดินทางกลับแต่เช้าเลย <laughs> ครับผม
พุทธสถานปฐมอโศกครับ อยู่ได้ถึง วันศุกร์ว่าต้องไปส่งพี่จันไปเรียน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาใหม่
อีสานก็อยู่ศรีสาลีก็อยู่สันติก็อยู่บ้านราก็อยู่ แต่ไม่เคยอยู่ปฐมโศกเลยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าดีใจมากเลยที่อะไรนะที่เห็นพวกเราที่จะมาจากค่ายกับน้องๆนะคะ เคยใฝ่ฝันไว้ ฝันเพิ่งจะเป็นจริงตอนอายุ 60 แต่ว่าไม่นานเกินรอนะคะ โมทนาทุกท่านค่ะ
อาตมาสมณะแก่นล่าวัฒโนเป็นศิษย์เก่าปฐมโศกรุ่น 6 แล้วก็ศีรษะรุ่น 7 เนาะ เพราะว่าไปอยู่ปฐมโศกตอนรุ่น 6 เข้ามาพอดี แล้วมาอยู่ศีรษะตอนรุ่น 7 จบพอดีนะ
อามาสมณะมือมั่นปุรณกโรนะ ถ้าเป็นศิษย์เก่านี่ก็ต้องเป็นสันติอโศกนะตั้งแต่รุ่นก่อร่างสร้างโรงเรียนเลยนะ รุ่นแรกๆเลยนะแล้วก็ ต่อมาก็ไปอยู่ที่สีมาโศกจำไม่ได้ว่ารุ่นไหนไม่รู้ <laughs> จำรุ่นไม่ได้ละ แล้วก็ไปอยู่ที่สาลีอโศกอีกนะฮะ นะ แล้วสุดท้ายก็มาที่บ้านเมืองเรือแห่งนี้นะตอนนี้ก็วัย 66 ปีแล้ว
ทำกิจกรรมนะคะแบ่งงานขึ้นนอนนะคะก็คือมีการเช็คชื่อข้าวจะเป็นคนรวมน้องนะคะด้านล่างแล้วก็พาขึ้นไปข้างบนเพื่อลงทะเบียนนะคะคราวนี้ฝ่ายลงทะเบียนก็รอด้านบนส่วนพี่ๆเองนะคะรวมตัวกันตอนเวลา 15:40 น.บนชั้น 3 นะคะ
อุปกรณ์เครื่องใช้สร้อยตุ้มหูแหวนนาฬิกาไม่ได้เลยแล้วก็ ทรงผม
ไม่งั้นเนี่ยคนทำงานจะทำงานยาก คราวนี้พี่ก็ต้องถามต่อว่าใครที่จะสามารถช่วยน้องจันน้องผู้หญิงสามารถช่วยน้องจันได้อีกขอแรงเข้ามาช่วยจันอีก
ไม่ใช่คืนที่ตัวเด็กนะครับ คืนที่คุรุหรือคืนที่ สมณะ
อันนี้ระดับที่1เห็นสมควรนะคะ